วันนี้เรามาถึงวังปู่ปาริจิตแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปไหนล่ะ แม่เพียรไปไหนแม่เพียรไปไหน สาวแอนไปไหนเนี่ยอยากเห็นสาวแอนจัง
ไปเปิดวาล์วน้ำข้างในคอยเนี่ย
สวนดอกไม้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆพี่ๆ
ดอกอันนี้มันเหี่ยวแล้วนี่ อะไร แดดร้อนต้นไม้พวกนี้ต้องเจอน้ำตลอด
สวัสดีค่ะ
ร้านทานเงินเนี่ยอร่อย ออก แม่
ใครสั่งน้ำไปบ่
ที่เรา ตัวบ้านนี้ตัว
แต่งประมาณ
ไหนเขาดูน้ำเราไปที่เขา ที่เหลือทำหลังลงก็ดี
มาถึงนานแล้วเนี่ย
จ้า มาถึงตอน เที่ยงมาพักที่บ้านแม่คำใส แล้วพี่อันเจีย
รีสอร์ทนู่น
แล้วไหนล่ะเพื่อนๆน่ะ
ก็นั่งเต็มเนี่ย
ใครมั่งอ่ะ
นะพร
แม่นกแลสวัสดีค่ะ
โอ้ย มากับไผปะเนี่ย
เก่งไหมล่ะเก่งไหมล่ะ
มาครบทีมแล้วปะเนี่ย
เก่งไหม เก่งไหมเก่งไหม
โอ้ยแม่ใหญ่สวัสดีเด้อ แม่ใหญ่สวยๆเอาไป
น้องวันตีสวัสดีค่ะพี่พรพี่
หานั่ง
สวัสดีค่ะ
คุณพลอย
สวยไหมแม่ใหญ่เฮา
สวัสดีค่ะ
สวยพี่สุธี
อุ้ยมีแต่คนสวยๆพี่เล็ก
ไปหาหม่องนั่งก่อนแม่ใหญ่นกกำลังศูนย์อยู่โหลดแอปแค่คัดบ่ได้อันรูปภาพหายหมด
ศูนย์ ศูนย์ ของลินก็เหมือนกันนะก็มันถ่ายภาพเมื่อกี้น่ะ ไปลบอันเก่าทิ้งเรียบเลย ก็เลยขึ้นเริ่มต้นใหม่ <laughs> เป็นไง
เอานั่งก่อนเดี๋ยวสิไปที่ชอบก่อน
อุ้ยมีแต่คนสวยๆเราอายอ่ะ
มากับใครเนี่ยพี่สุธี
มากับน้องแฟนเลย
กับน้องแฟน
จ้ะคันบ่หายเพิ่นบ่ได้ อุ้ยพี่เล็กก็สวยแต่ไม่ยอมเปิดหน้าตัวเอง หืม
สวยไปหมดเลย
หมวกพี่อ่ะอยู่บนรถถักเสร็จแล้ว
เออเอาไว้นั่นแหละ
คนเก่งคนเก่ง
กำลัง อัพโหลดคลิปกันอยู่
อัดคลิปอัพโหลดคลิปต้องอัพ
ได้กี่คลิปแล้วล่ะวันนี้ตัวเอง
เพิ่งจะมาได้ไปคลิปเดียวเอง ก็คลิปไม่ได้เรื่องได้ราวเลย
ที่ไม่ได้เรื่องได้ราวเนี่ยมันจะปัง
เมื่อกี้ไปกอดลุงพล ต้อง ลุงไม่ต้องว่านะหนูไม่
ลุงก็เขาระวังตัวกัน
ใช่หนูบอกลุงไม่ต้องว่าหนูไม่
ลุงเขาระวัง
ยังไม่พูดเลยหัวเราะแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
หนูไม่ถือนะลุงหนูไม่ถือ
หนูไม่ถือเออ
แต่ลุงถือลุงบอกลุง
กอดไปแล้ว2 เที่ยว3 เที่ยวหอมแก้มป้าแตนด้วยนะบอกอุ้ย คุณเป็นใครอะทำไมทำให้ฉันร้องไห้
เหรอ
หนูพูดอย่างนี้เลยนะ
อืม
ทำไมทำให้พวกฉันร้องไห้จังเลย
อืม
โอ้ยดีใจไงที่ได้มา
อืม
เดี๋ยวหนู ให้8 นาทีก่อนเนาะ ที่หนูเนี่ยตรงเนี้ยที่หนูฝัน ว่าหนูเดินมาจากกลางทุ่งนานั่นน่ะหนูเดินลงมาตรงเนี้ยแล้วองค์พ่อปู่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้ สมัยก่อนที่เขาอยู่ บ้านกกอก เขายังไม่ได้มาที่นี่หนูก็เลยบอกอ้าว ทำไมปู่ปาริจิตมาอยู่ที่นี่ แล้วทำไมแล้วอยู่ที่บ้านกกอก แล้วเขาจะอยู่ยังไงแล้วทำไมองค์นี้มาที่นี่พอหนูพูดจบที่สังวานตรงที่คอ พุ่งลงมาที่ตานี่แบบเจ็ดสีเลยนะหนูก็อุ๊ แสงวาบเลยเต็มตาเลยแล้วก็ยืน
คิดมากก็เลยฝัน
ในมันไม่ได้คิดมากหรือยังไงมัน แล้วตัวเองก็ยืนอยู่คนเดียวกลางทุ่งนานี่ไม่มีใครเลยนะข้าวนี่เหลืองเต็มทุ่งเลยนะ
อืม
ตอนที่ฝันนะ ทุ่งหญ้าข้างหลังแล้วก็เขียว แล้วก็อยู่แบบนี้แหละแล้วก็บอก แต่ตอนนั้นเขายังไม่มีโครงการว่าสั่งให้เขารื้อให้เขาทุบ
อืมฝันก่อน
ฝันก่อน ฝันแม่น <laughs> พอลงมา
ที่หวยฝันไม่แม่นใช่ไหม
ใช่หวยฝันไม่แม่นฝันแม่นพี่แต่เขาไม่ถูก
ฝันแม่นจริง
ดูสิลืมแม้กระทั่งหมวกลืมทั้งกระเป๋าสตางค์อยู่บนบ้านแม่เพียร บนรถมึง
หรือว่าแม่เพียร
แม่เพียนเอารถอะไรมา
เอารถเก๋งมา เมื่อกี้ไปยกน้ำมาลงที่นี่ลินก็เอาน้ำมาทำโรงทานด้วย
อืม
เอามาด้วย ทำคลิปให้มันได้ก่อนอุ้ยทุกคนสวยๆหมดเลยอะพี่
โหลดยาก
<laughs> อันนี้พี่เล็กชัยนะคะสวยมากเลย <laughs> เนี่ยไม่เปิดหน้าเปิดตาเนี่ยให้เพื่อนหนูสงสัยอยู่ได้ทำไมเขาสวยกันทุกคนเนี่ยพี่พรเขาก็สวยมากเลยนะดูสินี่ดูเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวกล้องเนี่ยเขา
ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอคะทุกรูขุมขนเลย
มันเห็นชิวเห็นฝ้าอยู่
เขาสวยมากเลยนะเนี่ยดูสิดูนี่เนี่ยดูดิเนี่ยนี่เห็นไหม
ตายแล้ว รูขุมขนเลยนี่
สวัสดีค่ะ
คุณพลอยนะสวยมาก เนี่ยพี่เอ็นจีก็ยังไม่เห็นแก่เลยพี่นาใช่ไหมต้องเรียกพี่นาใช่ไหมคะเนี่ยยังไม่เห็นแก่เท่าไหร่เลยแต่ในภาพทำไม น้องมนตรีก็หน้าตาโอเคอยู่นะคะถึงดำก็โอเคน้ำใจค่ะน้ำใจ
อันนี้แฟน
คนนี้หล่อมาก
แฟน
ใครเชื่อ ใครเชื่อ โอ้ยนู้นองค์ที่หล่อที่สุดอยู่ตรงโน้น ลงก่อนนะคะ เพื่อนๆดูให้เราด้วยนะคะเราทำไม่เก่ง